สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมดอกเบญจมาศสวยๆกันค่ะ นี่ก็คือดอกเบญจมาศที่เราปลูกไว้ค่ะ ดอกเขาสีเหลืองสวยมากเลยค่ะ ดอกเบญจมาศก็มีหลายสีค่ะ แต่ว่าเราปลูกสีเหลืองค่ะ นี่เขายังไม่บานเต็มที่ค่ะ ดอกเล็กๆนี่เยอะมากเลยค่ะ ดอกเบญจมาศ เขาก็เอาไว้บูชาพระหรือว่าเราจะปลูกไว้ ชมความสวยๆก็ได้ค่ะ เราจะเอาไปปักแจกันก็ได้ค่ะ เขาจะสวยทนมากเลยค่ะ นี่ต้นเขายังเล็กอยู่ค่ะ แต่ว่าออกดอกเยอะมากเลยค่ะ ส่วนโรคและแมลงเขาก็จะเป็นพวกเพลี้ยอ่อนค่ะ เมื่อมีเพลี้ยอ่อนเราก็จะเห็นมดมาไต่ตอมดอกไม้ของเราค่ะ นี่เราเพิ่งจะฉีดไล่แมลงไปเมื่อวานนี้ค่ะ ก็จะมีหลงเหลืออยู่บ้างค่ะ ดอกเล็กๆเขาก็จะค่อยๆบานมาเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราต้องการดอกเดียว ดอกโทน ดอกเดียว เราก็จะ เล็มข้างๆเขาทิ้งไปค่ะ เลี้ยงให้เขาเหลือดอกเดียวค่ะ แล้วยอดเขาก็จะชูขึ้นมาสวยเลยค่ะ นี่เราเสียดายค่ะ เราก็เลี้ยงเขาไว้ก่อนค่ะ เพราะต้นเขายังไม่ใหญ่มากค่ะ ดอกเบญจมาศเขาก็จะไม่ชอบแฉะเกินไปค่ะ เรารดน้ำวันละหนก็พอค่ะ ต้นเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ